โหยแม่หนูบอกแล้วไงว่าไม่ต้องให้แม่อยู่บ้านเฉยๆเรื่องค่าใช้จ่ายอะเดี๋ยวหนูจัดการเอง
แม่รู้ไหมว่าไอ้หยดมันไปเป็นเท้าแชร์ที่ไหนอ่ะก็ไม่มีใครเขาเชื่อแล้ว
หนูขอร้องเถอะนะแม่อย่าสร้างความเดือดร้อนอะไรให้หนูอีกเลย
อยากได้เงินที่ถูกโกงไปคืนน่ะ
แม่ทำอะไรไม่ปรึกษาหนูก่อนเลยอะพอเหอะแม่ถ้าแม่อยู่เฉยๆอะหนูจะขอบคุณมากเลย ฮัลโหลค่ะแม่หนูโอนเงินไปให้แล้วนะคะแปดพัน
ขอบใจนะลูกแม่ได้รับแล้ว
แต่ต่อไปหนูขอโอนให้แม่น้อยลงหน่อยนะประมาณสักสี่ห้าพันนะคะ ช่วงนี้หนูไม่ค่อยมีค่าคอมเลยลูกค้าก็น้อยด้วย
ไม่เป็นไรลูกแม่เข้าใจงานเซลล์ก็แบบนี้แหละมันไม่แน่ไม่นอน
อืมเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีด้วยอะค่ะแม่หนูก็ต้องลดค่าใช้จ่ายตัวเองเหมือนกัน
แม่น่าจะช่วยพึ่งได้มากกว่านี้เนอะ แย่เลยพึ่งต้องคอยมาดูแลแม่แบบนี้
นี่แม่จะคิดมากทำไมคะแม่ก็อายุเยอะมากแล้วนะ หนูอยากให้แม่อยู่สบาย
จ้ะลูกยังไงแม่จะช่วยพึ่งประหยัดนะ
ๆค่ะแม่ แม่งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะหนูขอทำงานก่อน
ได้จ้าแม่คิดถึงหนูนะ ลูกก็ลำบากเราจะช่วยลูกยังไงดีนะ เออ ไอหยดลูกยายนกมันตั้งวงแชร์นี่หว่าลองโทรหามันดูดีกว่า ฮัลโหลนกวงแชร์เต็มหรือยัง
สวัสดีค่ะแม่
อ้าวบางนา เป็นยังไงมันยังไงล่ะลูก
พอดีวันนี้หนูเข้าเมืองไปหาพึ่งมาพึ่งฝากของโปรดของแม่มาให้ด้วยนะ
ขอบใจนะลูก แม่ไม่รู้ว่าไปหาพึ่งไม่งั้นน่ะแม่จะทำกับข้าวฝากไว้ให้
ไม่ได้นัดกันก่อนหรอกค่ะแม่พอดีหนูมีธุระเข้าเมืองพอดี
แม่ก็อยากไปหาพึ่งบ้างแต่ช่วงนี้เห็นพึ่งยุ่งๆแม่ก็ไม่กล้ากวนอืมแล้วเราล่ะเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้หนูก็รับทำงานฟรีแลนซ์อยู่ที่ห้องละค่ะแม่
แล้วไม่คิดจะทำงานออฟฟิศแบบพึ่งหรอเห็นโตมาด้วยกันเรียนเหมือนกันนึกว่าจะทำงานที่เดียวกันซะอีก
ไม่หรอกค่ะแม่หนูไม่ได้ขายเก่งเหมือนพึ่งเขานะ
แต่แม่ก็เป็นห่วงอยู่ดีงานเซลล์เงินเดือนไม่เยอะอาศัยแค่ค่าคอมมันดูงานไม่มั่นคงอะลูก
ก็จริงนะคะแม่เห็นช่วงนี้พึ่งมันก็บ่นว่าลูกค้าลดลงด้วย
ใช่รายได้ไม่มั่นคงแบบนี้แม่ก็อยากจะช่วยทำงานหารายได้เพิ่มอีกสักทาง
แม่จะไปทำอะไรอีกหรอคะพึ่งเขาอยากให้แม่อยู่บ้านแบบสบายๆนี่
แม่ไปเล่นแชร์มาลูกได้มือสุดท้ายอุ้ยดอกเยอะแยะเลย
เดี๋ยวนะแม่แม่เล่นแชร์วงไหนอะใช่หยดลูกป้านกไหมเนี่ย
ใช่ทำไมหรอ
โหแม่แม่รู้ไหมว่าไอ้หยดมันไปเป็นเท้าแชร์ที่ไหนอะก็ไม่มีใครเขาเชื่อแล้ว ก็มันเคยโกงแล้วก็หนีคดีมาจากที่อื่น
จริงเหรอบางนาแม่ส่งไปสองมือก็ยังมีคนเปียได้นี่
ก็สองมือแรกที่เปียก็ของมันกับแม่มันไงป่านนี้หอบเงินหนีไปแล้วมั้ง
บางนา ข่าวหมู่บ้านบอกว่าหยดมันหอบเงินหนีไปแล้ว แม่จะทำยังไงดีอ่ะเสียเงินไปตั้งหมื่นหนึ่งแม่จะได้คืนไหม
แล้วแม่ได้บอกพึ่งมันหรือเปล่าเนี่ยเรื่องเล่นแชร์อะ
คือไม่ได้บอกเรื่องนี้บอกพึ่งไม่ได้นะแม่กลัวพึ่งจะรู้เดี๋ยวพึ่งจะลำบากใจ
ขอบใจนะแกที่โทรมาบอกฉันน่ะ
แต่แกอย่าไปบอกแม่นะว่าฉันเป็นคนบอกแกอะ
อืมไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ว่าไงลูกพักเที่ยงแล้วเหรอ
นี่แม่โดนเท้าแชร์โกงเหรอ
เพิ่งรู้ได้ยังไงอ่ะบางนาแน่ๆเลยแม่ย้ำแล้วนะว่าอย่าบอกเรื่องนี้
แม่ไม่ต้องไปว่าบางนาเลยนะบางนาเขาเป็นห่วงดีแล้วที่มันโทรมาบอกหนูอะ แล้วแม่คิดจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับหรือไง
ก็แม่ไม่อยากให้พึ่งเป็นห่วงนี่แม่ไม่รู้ว่ามันจะโกงแม่ขอโทษนะลูก
แล้วแม่จะเล่นแชร์ไปทำไมอ่ะแม่ต้องใช้เงินก้อนเหรอ
แม่แค่อยากหาเงินมาช่วยพึ่งเท่านั้นเองแม่กะจะเก็บดอกน่ะ
โหยแม่หนูบอกแล้วไงว่าไม่ต้องให้แม่อยู่บ้านเฉยๆเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะเดี๋ยวหนูจัดการเองดีนะที่รอบนี้เสียไปแค่หมื่นเดียว ต่อไปแม่ก็ระวังหน่อยนะอย่ากลับไปเล่นอีก
จ้ะลูกแม่เข้าใจแล้ว แม่ขอโทษนะ
เอ้าแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าไปไหนเหรอลูก
พอดีหนูออกไปซื้อของมานะคะแม่เออ แล้วนี่อะไรเหรอคะ
อ๋อนี่แม่ลงทุนขายลูกชิ้นนะจ๊ะก็ว่าจะไปเข็นขายที่ตลาด
นี่แม่จะลุกขึ้นมาทำมาหากินให้ได้เลยสินะเนี่ย
แม่อยู่บ้านเฉยๆมันเหงานี่ลูก
อืมแล้วนี่แม่ได้บอกพึ่งมันหรือเปล่าเนี่ยว่าออกมาขายของอ่ะ
แม่ว่าจะลองขายไปสักพักก่อนแล้วค่อยบอกเดี๋ยวก็บ่นอีก
หนูก็เป็นห่วงแม่นะคะเวลาแม่จะทำอะไรอ่ะก็ปรึกษาพึ่งมันก่อนก็ได้
เอาเถอะแม่เข้าใจเจตนาและนี่แม่ก็ลงทุนไปเยอะแล้วถ้าขายหมดแม่ก็ได้กำไรคืนมาบ้าง
เอาแบบนี้แม่จะไปตลาดใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูช่วยเข็นเอาไหม
ไม่เป็นไรรีบกลับบ้านเถอะของเต็มไม้เต็มมือเลยเดี๋ยวตรงนี้แม่จัดการเอง
ค่ะอย่างนั้นถ้าหนูผ่านไปตลาดอ่ะเดี๋ยวหนูไปอุดหนุนนะคะ แม่
แม่ บางนาขอบใจแกมากนะที่มาเป็นธุระให้อ่ะ
อืมแกมาก็ดีแล้วงั้นฉันกลับก่อนนะ แม่คะถ้ามีอะไรโทรหาหนูนะ
แม่เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าเนี่ย
แม่ไม่เป็นไรหรอกลูกแค่ข้อมือเคล็ดนิดหน่อย
แล้วรถที่ชนแม่ล่ะคะ
มันหนีไปแล้วแม่ไม่ทันเห็นหรอกว่าเป็นรถอะไรทะเบียนก็จำไม่ได้แต่รถเข็นแม่สิพังยับเยินเลย
รถเข็น นี่แม่ไปขายของเหรอแล้วขายตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกหนูอ่ะ
แม่กะว่าได้กำไรก่อนค่อยบอกพึ่ง อยากได้เงินที่ถูกโกงไปคืนน่ะ
เฮ้ย แม่ทำอะไรไม่ปรึกษาหนูก่อนเลยอ่ะหนูก็ต้องลางานมาเนี่ยค่ารักษาพยาบาลหนูก็ต้องเสีย เงินที่หนูส่งให้แม่หนูไม่ได้อยากให้แม่ออกไปลำบากนะ แต่แม่ก็ยังจะดื้อเนี่ยเห็นไหมเจ็บตัวเลย
แม่ขอโทษนะพึ่งแม่ไม่ทันระวังเองทำเดือดร้อนกันไปหมด
เราเสียเงินไปกี่บาทแล้วล่ะ
ไว้แม่จะหาเงินคืนนะ
พอเหอะแม่ถ้าแม่อยู่เฉยๆอ่ะหนูจะขอบคุณมากเลย แม่หนูไปทำงานก่อนนะคะอย่าออกไปไหนอีกล่ะถ้าเหงาอ่ะก็เปิดดูหนังสั้นห้าโมงเย็น Channel ในเฟซเอา
ได้จ้ะลูกเพิ่งถึงในเมืองแล้วโทรหาแม่นะ
ค่ะหนูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ยายป้านี่ร้ายจริงๆต้องคอมเมนต์ด่าซะหน่อย เอาชีวิตตัวเองมาเล่นหรือเปล่า ร้ายจริงๆแต่ช่องนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูเพลินจังเลย อุ้ย รับคนแพ็คสบู่ใส่กล่องทำงานที่บ้านได้ สนใจแอดไลน์นี้มาได้เลย ไหนดูรายละเอียดหน่อยสิ
ฮัลโหลแม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
แม่กำลังคุยกับแอดมินที่ขายสบู่อยู่นะลูก
ขายสบู่ สบู่อะไรอ่ะแม่แม่ซื้อเหรอ
ไม่ใช่ แม่รับจ้างแพ็คสบู่อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนแล้วนี่แม่ก็จ่ายเงินเขาไปแล้วรอของเขามาส่ง
งานอะไรนะ นี่แม่ไปรับงานมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ แม่เห็นในเฟซเห็นว่ามันไม่ยากก็เลยลองติดต่อไปดู
แล้วนี่เขาให้แม่ทำอะไรบ้างอ่ะ
เขาให้แม่โอนเงินไปก่อน สามพัน แล้วแม่ก็ได้สบู่ลังใหญ่มาแปดร้อยก้อน
โอ้ยแม่ แม่โดนหลอกนะรู้ตัวไหม
ใช่เหรอพึ่งมันเป็นงานนะไม่น่าจะหลอกกันได้
แล้วมันมีงานที่ไหนให้เราโอนเงินไปก่อนล่ะไอ้พวกเนี้ยมันหลอกทั้งนั้นแหละ ก็หนูบอกแล้วไง ทำไมแม่ทำอะไรแม่ไม่ปรึกษาหนูอีกแล้วอ่ะ
แม่ไม่อยากให้พึ่งคิดมากแล้วแม่ก็อยากได้เงินทุนคืนด้วย
แม่ แม่ช่วยอยู่เฉยๆได้ไหมอ่ะ ยิ่งแม่ทำแบบนี้ยิ่งทำให้หนูลำบากนะ
แม่ขอโทษ
พอแล้วนะแม่ ต่อไปแม่ไม่ต้องทำอะไรให้หนูเดือดร้อนอีกแล้วนะ ตอนนี้หนูไม่ได้หาเงินได้เหมือนเมื่อก่อนนะ แค่นี้หนูก็เครียดจะแย่อยู่แล้ว
แม่พลาดเองลูก อย่าโกรธแม่เลยนะ
ต่อไปหนูจะโอนให้แม่ใช้แค่วันละร้อยห้าสิบพอ จะไม่ให้เป็นก้อนแล้ว เดี๋ยวก็เอาเงินไปทำอะไรที่ไร้ประโยชน์แบบนี้อีก
จะลูก เอาที่พึ่งว่าดีก็ได้
หนูขอร้องเถอะนะแม่ อย่าสร้างความเดือดร้อนอะไรให้หนูอีกเลย แค่นี้หนูก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอะแม่แค่ไม่สร้างภาระให้หนูก็พอ
นี่แม่คุยอะไรกับพึ่งเหรอคะ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
บางนา นี่แม่เป็นตัวปัญหาจริงๆ
แม่เป็นอะไรเหรอคะ ทำไมโทษตัวเองแบบนี้
อายุแม่ก็ปูนนี้แล้ว แม่ไม่คิดเลยจะเป็นตัววุ่นวาย นอกจากไม่ให้เงินลูกแล้ว แม่ยังสร้างความเดือดร้อนให้ไม่หยุด
บางนา วันนี้มาหาฉันได้อะคิดถึงฉันเหรอ
อืม ฉันมานั่งคิดถึงตอนที่สมัยเราเรียนอะ ก็เลยมาหา
อืมคิดถึงเนาะ
พึ่ง ชีวิตแกเคยทำอะไรผิดพลาดบ้างปะ
ทำไมอ่ะ ฉันว่าชีวิตทุกคนมันก็ผิดพลาดได้ทั้งนั้นหรือเปล่า
ถ้าฉันให้แกลิดความผิดพลาดในชีวิตอะมีอะไรบ้าง
อืม ก็น่าจะเป็นตอนสมัยเรียนนะแก ตอนที่ฉันติดเพื่อน จนฉันเรียนไม่จบต้องเรียนรหัสใหม่ เสียเวลาไปตั้งสองปี แล้วก็เสียดายเงินด้วย
เออ ฉันจำได้ที่แกให้ฉันไปเป็นเพื่อนอะให้ไปบอกแม่แกไง
แม่ หนูขอโทษนะ ที่ทำให้แม่ต้องเสียเงินส่งหนูเรียนแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกลูก เสียเวลาไปแค่สองปี ดีกว่าเสียไปหลายปีเพราะเดินทางผิดนะ
ไว้หนูเรียนจบออกมา ถ้าได้เงินหนูจะเอามาคืนแม่นะ
ตั้งใจเรียน ทำหน้าที่ของลูกให้ดีก็พอ
ค่ะ
แล้วมีเรื่องไหนอีกไหมอะที่แกเคยทำพลาด
พอฉันย้ายคณะ ฉันก็ต้องไปโรงเรียนซัมเมอร์ เพราะว่าฉันเรียนไม่ผ่านตั้งหลายตัว แถมบางตัวฉันก็ลงทะเบียนผิดด้วย ต้องเสียเงินเรียนใหม่ตั้งหลายรอบอะ
อืม เหมือนตอนนั้นแม่แกต้องเสียหลายบาทเลยนี่ และแกยังจำอีกได้ปะที่แกไปทำวีรกรรมอะไรพีคๆสุดๆไว้อะ
เฮ้ย
ขับมาไงวะปาดกระจกรถฉัน
ฉันเปล่านะ ถนนแน่นแบบนี้แล้วใครให้ยื่นกระจกมาแบบนั้นอะ
ทำไมพูดจามักง่ายแบบนี้ล่ะครับน้องรถพี่จอดอยู่ดีๆ
แต่ฉันไม่ผิดอะมีหลักฐานไหมล่ะ
ได้หลักฐานเหรอในรถพี่มีกล้องรอแป๊บ
เฮ้ยแกรถมันมีกล้องด้วยอะไปเถอะเร็วเลย
หน่อยไอเด็กพวกนี้คิดว่าฉันจะตามไม่ได้หรือไง
ตามไปถึงบ้านเลยอะตอนที่ฉันเปิดประตูนะแทบช็อกไม่คิดว่าจะแค้นอะไรขนาดนั้น
ฉันเองก็หล่นไปด้วยดีนะที่เขาพาตำรวจไปเคาะได้แค่บ้านแกอะ
ดีบ้าอะไรล่ะฉันน่ะเกือบซวยดีนะที่แม่ไปไก่เกลี่ยให้อ่ะจบที่ห้าพันเอง
แต่ครั้งนั้นน่ะแกก็โดนแม่ด่ายับเลยนะ
ก็เออดิฉันก็เถียงไม่ได้ด้วยนะฉันก็ผิดจริงอ่ะ
แกเองก็ไม่ใช่เล่นนะให้แม่ไปตามล้างตามเช็ดไม่หยุด
เออตอนเด็กอ่ะฉันทำเรื่องมาเยอะจริง
นี่ไงแกคิดว่าแม่แกจะทำพลาดบ้างไม่ได้เลยเหรอ แกรู้ปะทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่แกพยายามทำ พอเขารู้ไงว่าแกกำลังแย่ พอเขายิ่งหาทางช่วยแกก็ยิ่งแย่ลงใช่ไหม ฉันรู้นะว่าตอนนี้แกมีปัญหาที่แม่แกหาเรื่องปวดหัวไม่เว้นวันนะ ทั้งเรื่องถูกโกงบ้างเข้าโรงพยาบาลบ้างแต่นั่นเขาก็ทำเพื่อแกนะ แต่ฉันอยากให้แกรู้ไว้นะที่แม่แกทำทุกอย่างอ่ะเพราะอยากช่วยแบ่งเบาภาระ ถึงมันจะผิดพลาดก็จริงแต่ที่เขาทำอ่ะก็เพราะอยากจะช่วยนะ
มันก็จริงอย่างที่แกพูดนะ แม่ฉันหวังดีอะแต่ฉันรู้สึกว่ามันกำลังวุ่นวาย
แกลองย้อนไปในวันที่แกผิดพลาดสิ ไม่ใช่แม่แกหรอที่ตามเช็ดตามล้างให้แกอยู่ทุกวันถ้าแกดุแม่แกบ่อยๆแล้วถ้าแม่แกไม่กล้าลุกขึ้นมาทำอะไรเพราะกลัวแกด่า แกจะทำยังไง
ถ้าโทรไปหาไอ้พึ่งมันจะบ่นไหมเนี่ยว่าโทรไปรบกวนมัน เฮ้ยฉันจะทำอะไรดีเนี่ย
แม่ทำอะไรอยู่จ๊ะ
เอาพึ่งทำไมวันนี้กลับมาหาแม่ได้ล่ะ
หนูอยากจะมาขอโทษแม่ค่ะที่หนูเคยพูดไม่ดีใส่แม่ หนูรู้สึกไม่สบายใจอะ ที่ทำให้แม่รู้สึกไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอกลูกก็มันเรื่องจริงนี่พึ่งบอกแม่ดีแล้วคราวหลังแม่จะได้ไม่ทำอีก
แต่หนูก็ใช้คำพูดไม่ดีกับแม่อะ แล้วหนูก็ไม่พยายามเข้าใจแม่เลย ทั้งที่แม่ทำเพื่อหนูแท้ๆ
อย่าคิดมากสิลูกแค่พึ่งเข้าใจแม่แม่ก็สบายใจแล้ว
ต่อไปเนี้ยถ้าแม่อยากทำอะไรแม่ปรึกษาหนูก่อนนะคะ
ได้สิลูกขอบใจนะ
หนูจะได้ช่วยดูว่ามันดีไหมแม่จะได้ไม่ต้องทำพลาดอีก
จ้ะลูกแม่ดีใจนะที่ลูกเข้าใจแม่
ก็หนูมีแม่คนเดียวนี่คะ มากอดหน่อย
อืมขี้อ้อนอีกแล้ว